สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาผมนาย barker gamer tv เราจะมาสอนบินกัน อาจจะไม่พูดเหมือนเดิม <laughs> สอนบินกันนะ <coughs> สอนบิน มาแล้ว เฮ้ย นั่งแบบนี้ มันแตงโมอร่อยมากเลยเฮ้ย นี่ นะ นี่คนกันเนอร์นะ เดี๋ยว เสร็จ ก็แค่คุณมีปีก แล้วก็ไปตรงนี้ นี่ แค่นี้ แค่นี้นะ ส่วน นี่คือปุ่มย่อ ถ้าเกิดปุ่มกระโดดใครอยู่ตรงนี้ก็กระโดดได้ นี่ บินไปปุ๊บ กดปุ่มกระโดดไปหนึ่งครั้ง กดปุ่มกระโดดไปอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง นะ ง่ายๆ แค่นี้เอง นี่คือปุ่มกระโดดนะเนี่ย นี่คือปุ่มกระโดด นี่คือปุ่มย่อ นะ ก็คือของใครอยู่กระโดดอยู่ปุ่มนี้ก็กดไอ้ตัวนี้นะ กดที่ปุ่มกระโดดนั่นแหละ ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมแอดไลน์ไปเอง คุณแจก ID ไลน์คุณมา เพราะว่า ID ไลน์ผมมันซับซ้อนนิดนึง นะ เสียงจะเบาไปนิดนึง ก็ขออภัยกันด้วย นี่เอาใหม่ นี่ปุ๊บ นี่เดี๋ยวโชว์บิน take off เสียเฟลเลย ว้าว คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ แอดไลน์กันมาได้ นะ ก็ไลน์ผม อยู่ที่กันเนอร์สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ